สำหรับวันนี้นะคะ หญิงมีทริคง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ โดยการฝึกให้สุนัขคอยโดยที่มีขนมชิ้นจิ๋วอยู่ตรงหน้า และเราไม่ให้สุนัขกิน ทริคนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถฝึกและไปอวดเพื่อนๆ เอาไปโชว์ญาติพี่น้องได้เลยค่ะ แล้วญาติพี่น้องจะบอกว่า โอ๊ยสุนัขของคุณน่ารักมาก คอยโดยที่ไม่ยอมกินขนมได้ เพราะนั้นอยากรู้ว่าทำกันยังไงนะคะ เรามาฝึกกันค่ะ เริ่มจากให้ยูจิอยู่ในท่าหมอบก่อนนะคะ หมอบ ขนมชิ้นจิ๋วอยู่ตรงหน้าให้เขาเห็น วางที่พื้น ถ้าเกิดเขาจะเข้ามากินขนมเราก็สั่งเอ๊ะ เฮ แล้วแต่คำสั่งเลยนะคะ ว่าเราจะห้ามเขาวิธีไหน แล้วเราก็หยุดรอสักพักหนึ่ง โอเค เรามารอดูกันใหม่นะคะ หรือว่าเราเพิ่มความยากขึ้นวางตรงมือ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงห้ามเวลาเขาที่จะเอาจมูกมาใกล้ขนม หรือว่า จะพยายามกินขนม ถ้าเกิดเป็นสุนัขตัวอื่นที่ยังไม่ได้ถูกฝึกเนี่ย เขาจะพยายามเอาจมูกมากินขนมใช่ไหมคะ เราก็เอามือกัด เราสามารถใช้เสียงห้ามหรือว่า กันเขาได้นะคะ สุนัขจะเรียนรู้ได้ค่ะ แล้วก็ให้เขารอสักพัก โอเค นี่ค่ะฝึกง่ายๆ เอาไว้โชว์เพื่อนนะคะ
Смотри, что умеет. Моня, лови. Лови. Моня.
กำลังเพิ่มความอลังการให้กับปลอกคอของวาซาบินะคะ คือไม่ใช่ธรรมดาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลอกคอเนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ดูสิคะอลังการไหมแต่ยังไม่พอค่ะ เราเนี่ยเน้นความ ลิเกพันล้านค่ะ อันนี้เราจะใส่เครื่องเพชรลงไปค่ะ เราก็จะดูว่าเครื่องเพชรชิ้นไหนดีที่จะเหมาะสม คือนี่อันนี้ที่ร้านไม่มีนะคะ เอามาเองนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของแม่นะคะ นี่ชิ้นนี้กำลังดี เกิดเป็นลูกบ้านนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วก็ล้อมด้วยเพชร โอ้โห ตายแล้ว
Seems like everybody's got a price.
I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบงานฝีมือแบบลูกโป่งเนี่ยนะคะลูกโป่งก็มีอีกหนึ่งร้านนะคะมาแนะนำร้านนี้เนี่ยนะคะเขาได้นำเอางานปั้นเนี่ยนะคะมาอยู่บนตำไดนะคะเก๋ไหมคุณผู้ชมและลูกโป่งเนี่ยก็จัดการเอาวาซาบิเนี่ยเป็นนางแบบเรียบร้อยแล้วอยากเห็นมากเลยว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะจะน่ารักเหมือนตัวจริงหรือเปล่าจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียดและประณีต เราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า งานปั้นที่พูดถึงนี้คืออะไร และสามารถปั้นเป็นอะไรได้บ้างครับ
สำหรับแนวคิดนะครับมันมาจากความชอบในงานปั้นในสมัยเด็กนะครับเราเจอตัวนู้นตัวนี้แล้วเราชอบเราก็ปั้นมาเรื่อยนะครับเราก็เลยเอาไอ้ตรงเนี้ยที่เคยปั้นมาเนี่ยเอามาเปิดเป็นร้านที่จะทำงานทุกรูปแบบตามที่ทุกคนต้องการ สำหรับตอนนี้วัสดุที่เราใช้ปั้นนะครับเป็นตัวดินเกาหลีแล้วก็มันสามารถที่จะใช้ได้ง่ายด้วยการที่ว่าเราแค่ติดเนี่ยมันก็จะอยู่แล้ว แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวดินเนี่ยมันจะคุณสมบัติเบาคล้ายๆกับโฟมพอเวลาเราทำชิ้นงานเสร็จเนี่ยมันตกก็ไม่เป็นอะไร ก็เดี๋ยวจะเริ่มปั้นหน้าของน้องวาซาบินะครับเริ่มจากการผสมดินเป็นสีเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับผสมตามหลักแม่สีนะครับอย่างสีน้ำตาลก็จะใช้เป็น ดำกับสีส้ม เวลาเริ่มก็จะเริ่มจากส่วนหัวก่อนแต่เวลาทำถ้าทำในใส่แฟลชไดรฟ์อย่างเงี้ยครับเวลาทำหัวมันจะต้องโตหน่อย
You put your right hand in, you put your right hand out, you put your right hand in, and you shake it all about.
เราก็มาดีไซน์ดูนะครับว่าเวลาทำจะทำเป็นท่าไหนแต่ถ้าดูจาก shape ของตัวสุนัขแล้วเนี่ยน่าจะทำเป็นท่านั่งด้วยความที่ว่าเป็นแฟลชไดรฟ์เป็นรูปทรงแท่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันยาวอย่างนี้มันจะเกิน ถ้าเป็นไซส์เล็กความยากมันจะอยู่ตรงที่ว่าเราหยิบจับลำบากแล้วก็มือเราจะเข้าไปไม่ถึงต้องใช้เครื่องมือเป็นพิเศษ
Musical chairs, whoa. It's my favorite game to play when the music stops. Don't take my chair away. Whoa.
นอกจากเป็นทำไดก็เป็นหุ่นยนต์เป็นงานปั้นภาพคนหรือว่าดีไซน์เป็นของใช้งานได้พวกที่วางโทรศัพท์แล้วเราแทรกรูปหน้าคนหรือว่ารูปสัตว์เลี้ยงที่เราชอบอย่างเงี้ยเข้าไปได้ เสร็จแล้วครับผมน้องวาซาบิ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เห็นฝีมือและผลงานทั้งหมดของเขาแล้ว หลายๆ คนคงสนใจ อยากจะเอารูปน้องหมาน้องแมวไปทำกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ รับรองว่าผลงานต้องออกมาถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
โอเคเราจะลองให้กับนางแบบนะคะพอไหมลูกโอ้ตายจริงมันเข้ากับลูกมากเลยลูกเห็นไหมคะคุณผู้ชมง่ายได้มากเลยแล้วก็สวยมาก
Passed out in the yard.
นี่
Barbie's on the barbecue. This a hickey or a bruise.
สวย มากเลยนะ
Pictures of last night ended up.
เนี่ย แหมตอนนี้นะคะเราก็มีปลอกคอที่ไม่ซ้ำแบบใครแล้วนะคะแล้วก็มีอันเดียวในโลกด้วยนะคะเก๋ไก่มากเลยนะลูกเนาะว่าก็ happy มีก็ happy เดี๋ยววันหลังจะยืมใส่นะ <laughs> สวยมากเข้ากับเสื้อผ้าชุดนี้มากเลยเห็นไหมสวยเนาะ นั่นแน่
It's getting better with you out of my life. It's like a
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจทำบ้างนะคะก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ทำที่ร้านนี้ได้เลยค่ะตอนนี้ก็ว่างๆเดี๋ยวทำอีกอันนึงดีกว่าเพลินๆ <laughs> ต้องยิ่งใหญ่กว่าอันเดิมค่ะ เราเล็กๆไม่ค่ะ
This is that original. This has no identical. You can't hack my digital, future aboriginal. Get up off my genitals. I stay on that pinnacle. Kill you with my lyricals. Call me verbal criminal. Send you to that clinical.
นี่ค่ะเสร็จแล้วอีกหนึ่งอันอันนี้เป็นแบบหวานๆค่ะอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า สาวหวานๆ
I'm old school like biblical, futuristic next level.
<laughs> ฟ้าสวยมากลูก
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room.
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะร้านโมโมทาร่ามากเลยนะคะสำหรับปลอกคอสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะขอบคุณด้วยค่ะที่อุตส่าห์คอยกำกับนะคะว่าฝั่งไหนด้านหน้าด้านหลังระวังกาวจะร้อนโดนมือหรืออะไรอย่างนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
Ended up online.
สวยงามมากโชว์ลูกโชว์โชว์
Oh well. It's a blacked out blur, but I'm pretty sure it ruled.
ก็สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงอีกแล้วต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าจากสลัดนะคะแล้วก็เสื้อผ้าของน้องหมาจากคอปโมจิและสถานที่แห่งนี้ค่ะ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมบ๊ายบาย
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. DJ's passed out in the yard. Barbie's on the barbecue. This a hickey or a bruise. Pictures of last night ended up online. I'm screwed.